สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เขาจะไปไส
เอาค่ะ
วันนี้จะเอารถไปล้างอยู่หน้าหมู่บ้านนี่นะคะ อันข้าวว่าบ่อยู่บ่ไกลอยู่หน้าหมู่บ้าน รถแม่ฝนบ่ได้ล้างมาเป็นปีแล้ว <laughs> ก็เลยสิเอาไปล้างมื้อนี้อากาศไคแน่ร่มเย็น แล้วก็บ่ฮ้อนปานใดสิเอาไปล้างแล้วก็ให้เขาอันล้างล้อเคลือบล้อให้พร้อมเพราะว่ามันสกปรกคักมันเป็นปีแล้วบ่ได้ล้างเทียนะคะ เอาไปบัดนี้ไปเลยค่ะ
Black, Mommy.
อือฮึ
That's white.
พร้อมยังคะ
ค่ะ
ไป
Bye.
อันนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านฝนนะคะ เราก็สิหม่องล้างรถก็อยู่ตรงนี้เองคาแคร์บ่ออกในหมู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะ อยู่ ข้างหน้าหมู่บ้าน
Let's put I spider turtle, Mommy.
อือฮึนี่
Mommy.
มาแล้วก็สิเลี้ยวเข้านี่เลยอยู่หน้าหมู่บ้านเองเลยค่ะบ่ได้อยู่ไกลนะคะ เพราะว่าอยู่เขตเดียวกันเลยนี่ดิวดิวดิวมาแล้วนี่หม่องล้างรถค่ะ
I'm sorry.
โอเค เขาก็จะมีพนักงานมีเด็กรถนะคะ นี่จะมีเด็กรถบริการว่าเขาสิใส่อันใดเขาก็เลือก option นะคะ มันก็สิมีเฮ็ดอีหยังแน่เนี่ยโอ้เดี๋ยวเบิ่งก่อน
Hi, welcome to Wash and Rolls. This first time?
Yeah, no, it's second time I think. Can you do a wash and a rim?
So to get the wheels done, you'd have to do the wash and wheels of the high roller.
Yeah.
The 25 or the 22 would work.
Oh, that's work. What does that mean, high lower?
The high roller would include a little bit more over the $22 one.
Uh-huh.
We'd hand apply tire shine also at the end, and then it also includes a couple more chemicals inside of the tunnel.
All right, then do 25.
25.
Mm-hmm.
And did you want the mirrors folded in today?
I'm sorry, what?
Do you want the mirrors folded in?
Oh, I can fold it.
And then is it okay if I take the antenna off?
Yeah, you can. Yeah. Thank you. Now gonna do.
Orange, Mommy.
We're gonna get the wheel on. Okay. Yeah. You think mommy can get it on? <laughs> Good. Okay, we good. Okay. Okay.
Okay,
I know. <laughs> You like it? Yeah. <laughs> See that? We go, we go. Ooh. กลัวไหมลูก น่ากลัวไหม No. Go ลูก อันนี้ค่ะอันนี้แบบนี้ให้นั่งข้างหน้าเลยน้องจะได้เห็นนะคะ ชอบไหมลูก I know. Cool. Pink. <laughs> It's a soap. Yeah, that's awesome.
I told it change color.
You are?
I told it change color.
You บอกหนูบอกว่ามันจะเปลี่ยนสีเหรอคะ เก่งมาก หนูรู้นี่ หนูจำได้ใช่ไหมที่หม่ามีพาหนูมาปีที่แล้วใช่ไหมคะ อืมจำได้แล้ว
Wow.
เอ้ย look like monster นะ เหมือนสัตว์ประหลาดเลยอ่ะลูก เสร็จแล้ว ยี่ wash out อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ล้างน้ำสะอาด แล้วก็จะลมจะเป่านะคะ Air gonna blow. Look,
Wow.
look, look, look. ว้าว แอร์เป่าแล้วนะคะ นี่คือแอร์เป่าให้มันแห้งลงนะคะ อ่าฮะ Good job. ค่าเรียนพิเศษ
I don't want this one.
ก็จะมีน้องเขามาเช็ดล้อให้นะคะ น้องเขาก็สิมาเช็ดล้อให้นี่น้องผู้หญิงเขาเป็นเช็ดล้อให้นะคะ โอเคเห็นไหมคะ พี่เช็ดรถให้หนูค่ะ อันนี้ต่อไปนี่ก็สิเป็นหม่องเข้าไป
It's really black, Mommy.
ดูดฝุ่นเองนะคะ ไปดูดฝุ่นเอง เห็นว่าน้องเขาก็สิเช็ดรถให้เขาเช็ดข้างหลังให้อันนี้อยู่หน้าหมู่บ้านเลยค่ะบ่ไกลอยู่ในเขตหมู่บ้านนคร
I don't
เดี๋ยวเราก็จะมาดูดฝุ่นกันตรงนี้นะคะ We gonna go there.
I don't want this one.
Don't want what, baby? This is อันนี้ฟรีนะคะเขามีสเปรย์มีผ้าอะไรให้ทุกอย่าง อันนี้ก็คือ โอ้แล้วก็สเปรย์นะคะสเปรย์ Alright. Ready? You ready for helping mommy?
Yeah.
Yeah. Okay.
Go.
นี่นะคะ รถก็มาเต็มเลย I'm here. อาเช็ด อาเช็ดค่ะเช็ด <laughs> แม่เช็ดยันกระจกนะคะ Driving. Okay, good job. ไปทำอะไรคะ
Mommy.
ช่วยมามีช่วยมามีทำอะไรลูก
Washing.
อ๋อ washing เลยค่ะ มัน
Washing inside the car.
Cleaning ใช่ไหมคะ เก่งมากลูก
Mommy.
ฮะ
Mommy.
มือนี้ <laughs> มา โอเค put on the dirty towel. Yeah, good job. ไป เก่งมาก สะอาดแล้วค่ะ กระจก ทั้งดูดฝุ่นเรียบร้อย เย้ good job. สะอาดแล้ว
Right here.
โอเค สะอาดแล้วค่ะ อู้ปิ๊ก
And
เสร็จแล้วฮ้อนมาลูกฮ้อนอีหลายฮ้อนแห้งปะ
I want water.
You want water? We go home, okay? ไปกลับบ้านกัน
Mommy, mommy, go be mommy.
Thank you for helping mommy to cleaning the car. ขอบคุณที่ช่วยมามีนะคะ High five. High five. Good help. เก่งมากลูก กลับบ้าน Oh, it's a nice see. Yeah. We're here, Mateo. Open it and we put the card in.
Okay, and then pick this up, pick this, the diesel, don't pick the wrong one. Go like this, that's it, and let them go.
1, 2, 3.
It's
We don't want to make the cup. We don't make the cup. I have nice.
Done. This like that. Go like this. Yes, baby. Hold on. We done. Like that. Hi.
What are we doing?
Where are you going?
Going ACB.
HEB ไปซื้ออะไรคะ ซื้อ food. What do you want to buy?
McDonald's.
McDonald's at HEB.
I want to buy McDonald's place.
<laughs> Okay.